ได้เวลาเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบนะคะทำปลาร้าน้ำพริกปลาร้านะคะอันนี้เนื้อปลาร้าสับล้วนๆเลยนะคะ แล้วเราจะเอาไปรวนสุกนะคะให้สุกเราจะไม่ทำดิบนะคะ แจ่วปลาร้าบองปลาร้า น้ำพริกปลาร้านะคะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเอ๋ย ดูหน้าตาก่อนนะคะไม่เผ็ดนะจ๊ะเห็นว่าสีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วรับได้เลยนะจ๊ะลูกค้าที่รัก เดี๋ยวบอกนะติดฝา นะคะ